กำลังกรอบเลยจ้า
อันนี้ก็ฉ่ำมาก
กรอบ กรอบ
โอ้โห สวยมาก หลังจากที่เราทดลองอยู่ 2 วันนะคะ วันนี้
วันเดียว
เข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ เออ วันเดียว วันเดียว เอาใหม่ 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 วันเดียว วันเดียว รีเพลย์ รีเพลย์ โอ้โห สวยมาก เมนูใหม่เนาะค่ะ แขก็จะเห่อๆ นิดนึง พี่ๆ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะเด้อ เห่อของใหม่เนาะค่ะ เป็นเรื่องปกติเนาะ คุณน่ะ งามขนาดเลย โอ้ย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  สิล่ม เอาเดี๋ยวสิ ตำถ่ายอยู่
อุ๊ย โอ้ย
เหลืองสวยมาก พี่ๆ ท่านไหนที่มองหาอาชีพเสริมอยู่นะคะ อบขายช่วงเย็นเนาะ แล้วก็วิ่งส่งเอานะคะ น้องเก่งก็วิ่งส่งนะคะ ส่งลูกค้า ส่งจนโตเขียวเบิดละค่ะ แต่ละมื้อนี่ เราสามารถวิ่งส่งลูกค้าได้ด้วยเนาะ เขาเรียกว่าปรับตัวเพื่อให้ธุรกิจเราไปต่อได้นะคะ เรารอลูกค้าหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้นะคะพี่ๆ เราจะต้องไปหาลูกค้าด้วยเนาะ รับออเดอร์ค่ะ ผู้ใดอยากกินก็สั่งมาเด้อค่ะ เดี๋ยวแขจะไปส่งเนาะ ขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอให้น้องเก่งเด้อค่ะ ฮะ ร้อนๆ เลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ